อีห่าต้มแม่หมอแต่ห่านั่งตัวบาดบาด หยุดหยุดอย่าเลื่อนผ่านอย่าเลื่อนผ่านดูก่อนดูก่อนเจ้าค่ะ สำหรับคนที่คอหวยนะคะไม่ว่าหวยลาวหวยฮานอยเออหวยไทยนะคะหยุดก่อนหยุดฟังตรงนี้ก่อน
แล้วมึงสิแหกปากยังกระดอก
มึงมาหยุดได้แล้ว
หยุดฟังตรงนี้ก่อนนะคะ
กระเดือ
สำหรับคอหวย เรื่องจะมาในวันนี้ก็เรื่อง เลขนามสัตว์เจ้าค่ะพันเห็นสัตว์ทุกสนิทเลยเจ้าค่ะอืม
วันเห็นยามิล่าในเลขยัง
สมมติว่าผู้ใดฝันนั่นฝันนี่เห็นนั่นเห็นนี่แนวบดีก็มาตีเป็นเลขมาฟังทางนี้เจ้าค่ะ ทางลาวทางผีนี่มีตัวเลขมานำเสนอเจ้าค่ะ เมื่อคืนนี้ฝันว่า
ไม่บอก
มันอีหยังล่ะมึงก็บอกไปมันแจ้งเลยที
อันใหญ่ยาวกันเนี่ยคุยมา
ไม่
มา
มาหรอก
เออ
กูก็ฮู้อยู่ กูก็บ่บอก กูไม่ได้กินน้ำ เลขมาเหรอ เลขมาก็หนึ่งสองห้าสองเก้าสอง
หนึ่งสองห้าสองเก้าสองสำหรับใครที่พันเห็นมานะคะเกี่ยวกับมานะคะ
ค่ะ บริแต่ว่ากับมาพันเห็น ค่ะพันเห็นกล้วยหมากับมาเลยค่ะ
พันเห็นคุยใหญ่นะคะ พันมา
เพราะอะไร อีหยังล่ะ
ยังบัด มาส้นกัน
พันมาหมาเดือนเก้าเหรอ ก็เล็กหมาเอ้ย
พันเห็นหมาพันหรือว่าพันเห็นสุนัขนะคะ
สิบเอ็ดห้าเอ็ดเก้าเอ็ด
สิบเอ็ดห้าเอ็ดเก้าเอ็ดจ้า อโม
อโมมันก็ตีได้หลายอย่างค่ะ
วันเห็นงัว
บางเทื่อมันก็เป็นม้าก็ได้นะคะอโมใหญ่กะ
อโมน้อย
อโมน้อยกันกว่า
พันเห็นควายอะค่ะ
กะลิคุย
เลขหยังล่ะของเจ้าหมอ
อโมน่ะมันงัวแล้ว อันนั้นมันหมา
อ่ะพันเห็นควายเลข
พันเห็นควายควาย
เออควาย
เออไม่ใช่ควาย บ้าก็ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้านะคะเลขนามสัตว์นะคะ มันมีสองแมวนะคะ
มีแมวป่ากับแมวบ้านเจ้าค่ะแมวบ้าน
มึงจะเป็นแมวบ้านหรือแมวป่า
แมวบ้าน
หน้าคือมึงเป็นแมวบ้าน กูนึกว่าแมวโพง แมวบ้านเหรอคะแมวบ้านก็คือหนูนี่ไง หนึ่งสี่ห้าสี่เก้าสี่นะคะแมวป่าอย่างไรถ้าแมวอมราแมวโพงอย่างนี้ก็สิบแปดห้าแปดเก้าแปดค่ะ
อ่าฟังเอานะคะ
ค่ะ
แม่หมอมาเอง
หนู
หนูนี่ไงหนู
นั่นแหละ
หนูนั่นแหละ
ฝันเห็นหนู
ฝันเห็นหนูเหรอคะก็ตีไปค่ะหนึ่งห้าห้าห้าเก้าห้าค่ะบ่ได้หวนนะคะบ่ต้องหวนกลับค่ะ
เออไม่อันนี้ไม่ต้องกลับนะคะซื้อตรงๆเลย
ซื้อตรงๆฝันเห็นหนูกับหนูค่ะ
พันว่า
อะไร
ท้องแตก มันไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์เลยนะคะพี่น้องพันนอกอันนอกสัตว์นะชิวตีเป็นเลขบ่ได้คือกันหลายคนก็ว่าเอ้าพันอันนู้นนี่บ่ได้เกี่ยวกับสัตว์เลยมาถามอ่ะนั่งบ่ฮู้ค่ะ
ก็ได้คือกันค่ะค่ะฝันได้กินตับแตกกับเลขมาก็เลขมานะคะ
พันในช่วงกันนะ
อ่ะฮะ
อืม
บางเธอก็หาสองสองหาค่ะมักจะออกแบบนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าผู้ชายกับผู้ชายสองห้าห้าสอง
ก็ตีเป็นหมาเป็นม้าไปเนาะ
เพราะว่าฉัน
พันเห็นคุยไงนะ
ที่ว่านางกล้าว่านั่นก็เพราะนางเคยถือค่ะนางฝันนางเคยถือนะคะ
นางเคยฝันค่ะฝันว่าเห็นสร้างนะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนในนางซีถือเลขบ่อยที่สุดนะคะเพราะว่านางฝันบ่อย
อ่าเลขสร้าง
สร้างเหรอ
สิบสาม
หนึ่งสามห้าสามเก้าสามค่ะฟันเห็นสร้างฟันเห็นควายกับพามาตีเป็นสร้างก็ได้นะคะเพราะมันตัวดำตัวใหญ่ค่ะ
ฝันเห็นงูหลายคนทักมาถามเลขงูเลขอะไรอมรา
งูกระไร
มันมีทั้งงูน้อยแล้วก็งูใหญ่พร้อมนะจ๊ะเออเลขงูน้อย
สามสองเจ็ดสอง
เลขงูใหญ่
สองเก้าหกเก้า
เลขงูใหญ่คืองูเหลือมนั่นแหละงูใหญ่
หรือว่าสีงูใหญ่ก็เป็นเป็นพญานาคกันหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์นะคะ
พญานาคจังสินะ ฝันเห็น ฝันเห็นพญานาคอย่างสินะ
พันพญานาคเราก็ซื้อเลขนาคเลยนะคะ
น้ำสัตว์มีหลายมีทุกอย่างเลยจ้ะอืมเลขแมงมุมส่วนมากคนเราจะไม่ค่อยซื้อกันนะคะสามสามเจ็ดสาม
แอน มันช่วยค่ะว่า
นั่นแหละเลขหยัง
สามสามเจ็ดสาม
สองสองหูเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าขั้นกราฟมันเป็นยัง
เลขบางตัวจะมีสามหูแล้วก็สองหูเท่านั้นจ้ะ
อุ้มบ่มีเครื่องหุ้มบ่ โอ้ยแม่หมอคันอืม
จำอะไรเฮ้ยมีเลขยังเนี่ยลืมเลย
โอ้ยหมูหมากาไก่ก็มีเหมือนนั่นแหละค่ะ
เออเลขไก่ไอ้คนก็จะว่าพันเห็นเป็ดเป็ดก็ตีเป็นห่านค่ะเขาเจ้าจะตีเป็นห่านนะเลขห่าน
เลขนกกับไรนก
สาม
เลขห่าน
เลขห้ากับศูนย์สามสี่สามแปดสามค่ะ
สามหูนะคะอ่ะเลขนก
นก
นกยูงนกยาง
นกแก่
อืมนกกังแก
นก
นกกังแก
นกแอน
นกแอ่น
นกอินทรี
นกอินทรี
แล้ว
แล้ว
นกข้าวบ่มีบ่
นกเข้ากันแล้วนั่นแหละ
ตีเป็นนกอย่างเดียวเลยค่ะมีหานกผูกหาน้ำสัตว์พุ่นนะคะ
หาบอกแล้วอินทรีกังแก่
อ้าว แอน
นกแอนนกยูงนกย่างผูเจ็ดผู
อือ ติดผู้
เจ็ดนกนะคะสัตว์
อ่าเลขนกยูง
ศูนย์สี่สี่สี่แปดสี่ค่ะ
สามหู
ยาง
เลขนกยาง
หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ
นกกังแก
กังแก
สองสองหกสอง
นกแอ่น
สองหนึ่งหกหนึ่ง
นกอีกบัดนี้
แล้ว
แล้ว
สองห้าหกห้านกอินทรีสี่ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
อ่าพังเอานะคะเว้าก็เว้าแห้งๆแน่บ่ได้บ่
อ๋อก็ผู้หญิงยันดอกพิคุณล่วงสิเผา
เลขปลา
ผู้มึงเว้าเพื่อกูเลยป่ามีสองป่าค่ะ
มีปลาน้อยกับปลาแกงค่ะ
ป่าน้อยก็ป่าใช่
ปลาน้อยกับปลาใหญ่ ปลาใหญ่มันเป็นแนวใด
ปลาใหญ่กระโตซ้ำแขนนี่แหละค่ะ
โตใหญ่ๆนะคะอืม
อืม บ่แม่นปลาว่านดอก
พันนี้เลขปากคอปลารุ่นแหล่เขาก็ตีเป็นเลขปลาแกงจ้าอืม
ค่ะ
ปลาแกง
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
ปลาใหญ่
กับปลาใหญ่นั่นแหละปลาแกง
เออปลาน้อย
ปลาน้อยกับศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งค่ะคันฝันเห็นปลาตัวน้อยตัวสีขาวๆปลาส้มปลาซิวปลาจังสีนะคะ
อ่า ปลาข้อปลาเค็งนะคะตีไปเลยอ่ะ
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งตีเป็นอย่างนี้นะคะ
เลขน้ำสัตว์นะคะ ยังคลิปยังคลิปบอกเลขคลิปบอกอันเลขน้ำสัตว์
เออ หลายคนก็ถามถามมากูหน่อยอันคนนั้น
มึงคือบทจดแล้วก็ถ่ายรูปแล้ว
กูบ่รู้จัก
ฮะ ฮะ
มึงคือบทเขียนใส่สมุดไว้แล้วก็ถ่ายเพิ่นเบิ่งโลด
โอ้ยตะกี้ก็มีอยู่
แต่ละเจ้าแต่ละเจ้า
ตะกี้น่ะขายเลขอยู่ค่ะมาส่งนี่แหละเจ้าแม่ค่ะ สมือไม่ได้ขายแล้วค่ะ
เจ้าแม่เก่งไปแล้วเจ้าแม่เก่ง
กระตาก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 
กระตากเหรอ
เลขไข่เลขไก่ค่ะเลขไก่นะคะ
ไก่เนาะสองแปดหกแปดนะคะ
ค่ะ เขาว่าเลขยังไงไปละชู
นกไปเลยเด้เลขเสือนั่น
เลขเสือเลขสิง
เสือกับศูนย์หกสี่หกแปดหกสิงกับศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้าค่ะ
เออ อืม เลขวันใดๆนี่ออกเก้าหนึ่งเลขหมานะคะสิบเอ็ดให้เป็น
ที่ไว้ไทยออกเมื่อกี้เนี่ยก็ออกเลขมาค่ะเก้าหนึ่งข้างล่างและข้างบนก็ออกเลขเหม็นนะคะสามแปดเจ็ดแปดนะคะ
คนคนลาวไปซื้อมีเลขหยังก็
สามแปดเจ็ดแปดค่ะเลขเหม็น
เลข เลขแมงมุมกับเลขเต่า
เลขเต่า
สองเจ็ดหกเจ็ดค่ะ
ก็บ่เคยซื้อ
สองเจ็ดหกเจ็ด
ถืออยู่นะคะเลขเต่าฉันถูกอยู่นะคะก็ไม่ได้เป็นไร
เขาบอกเลขยังแน่ไปวะ
ก็ว่าไปหลายราคายังกัน
ที่ยังบ่
เลขเหม็นเลขเห็น
เออเลขเห็น
เลขลินเลขเห็นกับสามหกเจ็ดหกเลขลินกับสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขเหม็นสามแปดเจ็ดแปดเลขกระปูสามเก้าเจ็ดเก้า
อืม อืม
เออ
เลขกระต่าย
ว้าวเลยดิศูนย์แปดศูนย์แปดแปดแปด
แม่นบ่เออ บัดนี้เลขช้าง
เลขมา
ว้าวแล้ว
เลขมาเลขช้างว่าหรือบ่เลขหยังก็
ว้าวแล้ว เลขมากก็ว้าวแล้ว ควายก็ว้าวแล้ว
แม่นบ่
เออ
เลขช้างว่าไม่รู้กูลืม
สิบสามหาสามเก้าสาม
สามสามเก้าสาม
เออแต่ว่าถ้าไทยเขาเจ้าพันเงินสร้างเขาเจ้าตีเป็นเจ็ดเจ็ด
เหรอ
อืม ถ้าพันเงินสร้างเขาเจ้าตีเป็นเจ็ดเจ็ด
อืม
กับจิ้งจกนะก็เจ็ดเจ็ดเขาเจ้าตีเป็นอันนี้
จิงจกเออมันทับกับเจ็ดเจ็ด
นี่ เลขจิ้งจกก็สิเอาเลขมีบ่บ่มีนะคะ <laughs> จิ้งจกเขาไม่มี
เลขกับแก
เลขกับแก่บ่มีค่ะ
กับแกเก้าเก้า
แล้วก็มองก็
กับ
เลขแมงกระเบื้อ
เออไม่กระเบื้องกับสิบเก้าหาเก้าเก้าเก้าค่ะ
เลขแม่งกระเบื้อง สุดเนี่ยก็
สิบเก้าหาเก้าเก้า
หนึ่งเก้า
ห้าเก้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าเก้าเลขแม่งกระเบื้อค่ะ
เลขขี้เคฟกับศูนย์ศูนย์
เลขคีเคฟศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์
เลขหอย
บ่แม่นศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์
บ่แม่นบอก
เลขหอย
ศูนย์สองสี่สองแปดสองค่ะ
ศูนย์สองสี่สองแปดสองหมักหอยหอยเลือดหรือหอยขมหอยทุกหอยนั่นแหละฝันเห็นหอยอีเท่ากะตีเป็นอันนี้ได้จ้ะค่ะ
เลขเลขพญานาคนะคะนาคนาคนาคน้ำกับหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ
เมนฝันเห็นหลวงพ่อจังสิเนาะฝันเห็นหลวงพ่อฝันไว้ได้ไปทำบุญถวายวัดเนี่ยถวายกีเนี่ยก็จะได้บุญได้เป็นเมียน้อยเมียพญาอินทร์ก็ <laughs> เลขหน้าหน้าโคกเขาเออเลขหน้าโคกเลขหน้าโคก
นาโคกับสองหกหกหก
สองหกหกหกเลขนาคน้ำพญานาค
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์
สิบตังค์ห้าสิบตังค์เก้าสิบตังค์
ว่าคือจะแม่นะกันแต่แม่มาถือแล้ว <laughs> นั่งเดินมาขึ้นมาเอาเลยนะคะเลข
อ้าวบอกไปยังเลขยังในแปลนะ
มันก็หมดแล้วไง
เบิดเลยเด้
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเป็นหนึ่งศูนย์สองสี่สองเป็นสองศูนย์สามสี่สามเป็นสามศูนย์สี่สี่เป็นสี่ศูนย์ห้าสี่ห้าเป็นห้าศูนย์หกสี่หกเป็นหกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปด เก้าสิบเก้าเป็นเก้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ก็ว่า หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็ว่าเลยหนึ่งสองห้าสองเก้าสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้ายังก็ว่าเพิ่นแล้วค่ะจบมันจะมีรอยหูมันจะมีจักตัวซัดค่ะ
เบิร์ดบอกบัน ร้อยตัวสัตว์บอก
เบาเลยมีภาษา กบอย่างเด่นสองสี่หกสี่
เออเลขกบเศร้าสี่หกสี่สองหูเนาะบางโตก็สี่เลขสองหูบางโตก็สามหูนะคะ
เลขกวางกับสามสี่เจ็ดสี่เลขแป้งดิสามห้าเจ็ดห้า
เลขกวง เลขกวง
กวางกับแบะขันฟันเห็นงัวหน่อย
เลขเห็น
มันก็สามหกเจ็ดหกไง
สามหกเจ็ดหก
มันก็ต่อกันลงไปเรื่อยๆนั่นแหละ
แล้วแต่พุทธสติสิว่าเราก็ได้นะ
เอาแต่ว่าบางคนกับฟันมันกับมันก็ต่างกันนะคะบางคนฟันกับฟันแนวหนึ่งพอไปออกแนวหนึ่งนะคะ บางเทื่อฟันเห็นควายนั่นนี่มันก็ไม่ได้ออกควายนะคะไปออกซางก็มีนะคะ
พร้อมตัวสัตว์สัตว์ใหญ่นะสิว่ากับตัวใหญ่นะไปออกเลขสร้างกับมี
สำหรับผู้ฟันแม่นแต่ว่าผู้ฟันบ่แม่นกับผู้เห็นฟันเห็นควายกับฝนตก <laughs> โอ้ยฝนสิตกว่าสัตว์ฟันเห็นงัวโอ้ยมันสิแดดก็บ่ได้
สำหรับข้อหวยกับฟันเห็นนั่นเห็นนี่ก็ตีเป็นเลขค่ะ
บ่แม่นเราคือแม่ใหญ่จันไดนั่นฟันเห็นหมู อันโตมักใหญ่แดงหมดหัวเราว่าเฮ็ดคาน่ะกะลัวกะลัวอยู่คือมานี่เราก็ไปซื้อเลขมาค่ะ
เออ
บ่ได้ออกเลขหมูค่ะ
ฟันเห็นหมูไปซื้อเลขมาบอก
เออแล้วมันเฮ็ดตีนกะลัวกะลัว
มันก็ออกเลขหมูนะ
เราก็ไปซื้อเลขมา บ่ได้ถือค่ะเพราะปั่นกูฟันเห็นไก่เห็นแล้วค่ะ แต่เก่าน่ะฟันเห็นไก่มันก็ออกนกกระแกก็ไปซื้อนกกระแกมันมาออกเลขไก่
มันกราบมันตีตลาด
เออเพราะว่าเพราะว่าเคยฟัน
แต่เก้าเนาะ
แล้วก็เราก็มาฟันเห็นไก่เลยมันออกนกสองสองหกสองอันนี้มันมาจะเป็นอันนี้มันคล้ายๆไล่ๆกันเลย
อืม มันมาตีตลับอ่ะ
มันบ่ได้นอนค่ะกับเขาละมือ
มันมาทะลุหลัง
ตะกี้นะบ่แม่นว่าตั้งแต่ละมื้อนั้นเฮ้ยตื่นขึ้นมาแล้วอุ้ยกูต้องทบทวนความฝันกูนั่นเพื่อสิซื้อเลขนั่นอะไรไหนค่ะตื่นมานั่น แต่ละมื้อนะกะกามับมับแล้วอันอยากฟันนั่นหากคันมือได้ฟันฟันจื้อแล้วอุ้ยบ่แม่นเว้านะคะ
ตีเป็นเลขเป็นเลข บริวังกับหวยกับเลขกับเบอร์งวดนี้ยังบริทันจ่ายเขางวดต่างบ่ต้องจ่าย
เฮ้ยกูข้าง
ปีทั้งปีปีบ่ได้ถือเลข
กูข้างกัน
ก็จะถือเลขก็ย้อนไปถือเลขพ่อมึงน่ะ
ทับอันพี่อัน พี่ยังบอกนะ ที่เราบอกนะ พี่ยัง
ที่อย่างกูลืม
เดี๋ยวพี่พี่ดิ้งนี่เราบอกนะเด้ที่มึงถือสองซ้อนนั่น แล้วก็ห้องกะกะกันอ้อมมัน
อ๋อที่เราบอกอะไรที่กูแก้ส่งเสื้อแรกนี่นะ
เออ เออถือสองซ้อนมึงนะกูถือเทือเดียว
อืม
มึงถือชนสองเทือเอาว่าวมากแล้วก็ตรงเป๊ะรถอลีแล้ว
อืม
คือว่าวอ่ะโอ้ยเพราะว่านางอำมาลาแก้สินนั้นเสือแล้วแก้เสืออลี
เนาะ
แล้ววันนี้ราคามันออกอะไรไปคะฮานอย มื้อนี้นะห้องเพลงจนคอแห้งคอแห้งพี่น้องเอ้ย
มือละสาม สามงวดผู้
สี่เวลา
เลขฮานอยน่ะสี่ถึงสาม
โอ้ยมันเบาๆแล้วสามสี่นะ
สี่
สี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ย เริ่มข้ามก็เลขออกฮานอยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
มื้อนี้วันที่
ฉันมักเขาไทยไทยเขาเจ้ามักซื้อในเว็บเนาะ
มีวันที่สอง
ซื้อในเว็บ เว็บแพง
เฉพาะกิจออกไป ข้างบนเลขห่างนะคะศูนย์สามข้างล่างเลขเบค่ะเจ็ดห้า
เลขห่าน
อืม
เลขยัง
ก็เลขศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามเฉพาะกิจ
หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์สามสี่สามแปดสามเลยค่ะ
เลขแบ้เลขยังพเนนแบ้
แล้วก็เลขยังสี่โมงแบบ
เลขแบ้เลขยังก็
เจ็ดห้าค่ะสามห้าเจ็ดห้า
สามห้าเจ็ดห้าก็เลขแบ้
มันออกนะมันจากเวลาเดี๋ยวนี้มันสองสี่ห้าเวลาเลยเหรอ มีห้าอะไรสามโมงสี่โมงห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงค่ะ
สามโมงสี่โมงห้าโมงหกโมงเจ็ดโมง
กาชาติออกเลขควายค่ะศูนย์สี่เก้าข้างล่างแมวบานค่ะหนึ่งสี่ค่ะ เอ้าหนึ่งสี่นะออกอีกแล้วพิเศษก็ออกหนึ่งสี่ค่ะหกหนึ่งสี่ ข้างล่างนกแกนนกแอ่นค่ะหกหนึ่ง
เลขนกแอ่นเลขอย่าง
สองเอ็ดหกเอ็ดกันยังวะ
สองเอ็ดหกเอ็ดสองฮูค่ะ
นกตัวน้อยๆนะคะนกกระจิบกระจอก
นกแอ่นที่บินเร็วๆ
แมวในออกสองแมวแล้วนะ
ไปผู้ใดพันเห็นเจียได้กินเจียปิ้งเจียก็ตีเป็นเลขนกแอ่นก็ได้จ้ะ
เจิดเหรอ
อืมเจิด
เลขอีบางเด้อ
อืมพันเห็นบางกินบางก็ตีเป็นนกนกแอ่นได้จ้ะ
เลขอีบางเลขอีบาง
เลขเคนก็มีนะ
เห็นก็บอกไปเลยดิ
จ้าสาม สามหกเจ็ดหกไง
สามหกเจ็ดหก
โอ้ ย
ก็เลข
แต่
แก้
ลิง
งวด
ไปเลย
เลขลิงเนี่ยเฮ้ย
จะสักสามหกสามไง
เออ เอาประธานได้บอกเลขลิง
ขั้นฟันเห็นนั่งเข่านี่สิแปดเสเลขยังคะ
แมวเท่า
เข่าแล้วก็สิใกล้ง่วงไปจังสั้นแล้วเนาะ
<laughs> เลขไก่ง่วงมีฉันบอก
โยกันเชื่อที่เลไก่นะสักแปดหกแปดนะ
ตี ตีเป็นเลขไก่เลยบอก
ไม่ใช่ว่านกกระย่างบ่ กระเยิบกระเยิบอยู่สิบเจ็ดห้าเจ็ดกับเจ็ดมันเถ่าเลย
สิบเจ็ดห้าเจ็ดกับเจ็ดเยิบเยิบบอกเยิบไปหาชบกินอันนั้นชบกินอันนี้
คันฟันเห็นนางอำมาลานี่ซื้อเลขหยังคะส่วนหลายเขาฟันเห็นนางซีเนี่ยเขาก็ซื้อเลขลิงเลขหมา อ่าอลีในบ้านนี่ แบบว่าคันเขาผู้เคยฟันน่ะเด้ฟันเคยฟันเห็นแล้วมันออกแล้วเขาก็จื้อเด้ บางคนเขาก็ฟันว่าออกลิงบางคนมันฟันแล้วก็ออกเลขหมา นะคะบ่ได้เรียกนางซีเนี่ยเลขลิงกับเลขหมาค่ะ
หลายคนก็ฝันเห็นอำมาลานะก็มาถามอายุ
ลิงกับซื้อซี
แต่บ่เห็นว่าสิเจ้า
บอคันฟันวัน ตายหรือว่าหยังจังถามค่ะอายุนะทางนี้นะคะ
อืม
คันสมมติว่าฟันเห็นนางอำมาลาตายก็ต้องซื้อขึ้นค่ะอายุซื้อต่ออายุนาง
แต่พาเห็นกูเลยเป็นซื้อเล็กเสือหรือเด้อ
บอคันฟันเห็นมึงกูบ่ซื้อหยังตัว
ซื้อเล็กเสือหรือเด้อ
บ่ได้คือเสือจักดี
บ่เห็นมึง
เสือห่ายังอีกคือแมวมันพงเป่า <laughs> อย่าคือแมวขี้หลัก แมวที่เข้าไปโผล่อย่าคืออย่าคือโผล่ทอดอยู่
เฮ้ยมึงใส่เลยเนี่ย
กระไส้หรอวะมันละต่ำดีก็ได้ อย่าไปหาเห็ดนะคะมันละต่ำเต็มไม้เต็มมือนะคะ บริโอสัมปวดหัวเลยป้าแยกย้ายนะ
แยกย้ายค่ะแยกย้ายนะคะมันค่ำละค่ะเพื่อมึงหาเห็ดอยู่ให้กิน
เอากินแล้วแล้วยังสิเฮ็ดอีกอยู่
เออ
อ่ะพูดอยู่เงินดิจ้ะ
มือมันจะสิไปนอนเลย
อ่ะพี่น้องจะค่ะมาถึงหนึ่งสิบลาพาจากนะคะตีบท สำหรับคอหวยไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เลขนามสัตว์ไปแล้วนะเจ้าค่ะจื่อเด้อผู้ใดเว้าคันว่ามันไว้กันลี่ลี่ไปแล้วไปฟังใหม่นะคะผู้ใดฟันอีหยังก็ได้ค่ะ
แต่ว่าคลิปนี้นะสิได้กลับมาเบิ่งเขาเลขสิออกอะไรได้กลับมาเบิ่ง
ไก่เลขไทยเชียวหรอกกามาเบิ่งแต่คลิปอีปอบอันนี้ว่ามันพันเห็นยังแน่ตีเป็นเลขเออ
บอก ก็น่าสิเว้าแบบเลียนกันลงมาให้มันแล้ว
มันบ่มีสมุดใบน้ำสัตว์มันเฮีย
อ้าวมันก็ไล่ลงมา
ก็จังได้มาถามมึงนี่
ก็ไล่ลงมาปากขาวศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งบักหอยศูนย์สองสี่สองแปดสองอันนี้เรียกห่านศูนย์สามสี่สามแปดสาม
ไปจือได้มันเรียงกันนะสู
ศูนย์สี่สี่สี่แปดสี่ศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้าศูนย์หกสี่หกแปดหกศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดแปดแปดศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้ามันคือมาสวดแท้
ศูนย์สี่สี่สี่แปดสี่กันเลขนกยูง
นับแต่อันหลักศูนย์
เออลักศูนย์ก่อน
หลักศูนย์แล้วก็หลักหนึ่งหลักหนึ่งแล้วก็หลักสองสองแล้วก็หลักสาม
กูได้ยินอีซีว่ากูยังจืดแหละ
เออกระสุนการจะกลับไปกันแล้วกระซีห้าสี่ห้าเจ็ดสิบเอ็ดสองห้าเก้าเก้าสอง
เออตะกี้กูก็จื้อคือกันนั่นแล้ว
มันต้องจืดสิคะไม่ไม่น่าลืมนะ
ฉันขายหัว
เธอไม่ได้เมมไว้หรอ
ไม่ค่ะ
ไปค่ะแยกย้ายค่ะ
แยกย้ายค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นขั้นจังใดกับขั้นได้ไปหาหอยหาหอยนะคะไปโดนปงดันป่าขั้นฝนบ่ตก ที่บ้านตุ้ยๆค่ะนะคะวันนี้งด
ถ้าฝนไม่ตกก็จะไปกันนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีค่ะ ปวดพระเศียรเด้ บ่ได้ เอ้า